เออลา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  เฮ้ยเข้าโกดังดีกว่านะ <coughs> อุ้ยเสียงทำไมเปลี่ยนไปเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโกดัง เฮ้ยอืม ลืมรหัส <laughs> เออรหัสอะไรนะกดมั่วดู อืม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 อันนี้กดกดกดอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะกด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  โอ้ยไม่ไหวแล้วอุ้ยอ๋อลืมเลยใช่เรามีระบบบัตรนี่เออไหนบัตรไหนดูสิบัตรตรงนี้กระเป๋าตังนี้หรือเปล่ากระเป๋าตังตรงตูดหรือเปล่านี่ดูดิ เฮ้ยมันหายไปไหนเนี่ย อ๋อหรือว่าอยู่ในกระเป๋านี่ไงเจอแล้ว นี่กระเป๋าไหนลองดูหน่อยสิ เอ้ยเปิดขึ้นมาอุ้ย ไหนดูสิการ์ดกระเป๋าออกไปไม่จำเป็นแล้วเฮ้ยอย่าปิดดิโอเคหยิบทีนี้หยิบการ์ดออกมา เอากระเป๋าโยนทิ้ง เอออ๋อนี่การ์ด อ่ะเดี๋ยวจะไปรูดแล้วอุ้ยไปเหยียบการ์ดไม่เป็นไรหรอกเอานี่การ์ดเออ รูดตรงไหนนะตรงนี้ป่ะใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้จิก เออได้แล้วได้แล้ว โอเค ขอผ่านนะครับ เออ นี่สินะโกดังเรา เฮ้ย ว่าแต่วันนี้เราออกไปทำอะไรมาเนี่ย เออจริงด้วยจะมาหาของมาซ่อมรถเรานี่ เนี่ยรถมันพังมันใช้งานไม่ค่อยได้ไหนลองดูไอพ่นสิเนี่ยพังเสียเลย เนี่ยเสียมากโอ้โห ไปซื้อไอ้นี่มา อืม ขอหาก่อน มันจะแก้ได้หรือเปล่าเนี่ยไหนลองดูสิ อ๋ออันนี้เอามาเพื่อเชื่อมไอ้สิ่งนี้ เชื่อมกับไฟฟ้าโดยตรงเลยนะเนี่ยนี่บินได้ด้วยมันทำให้เราบินได้อุ้ยโอ้ยติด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  เฮ้ย โอเค อุ้ย โอเค นี่ โอเคซ่อมซ่อมเลยรถอยากขยับนี่ลืมสับเบรกมือเลยไงเนี่ยสับไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออเบรกมือก็น่าจะพัง แก ดู มันจะมีซื้อมาอีกไอไอเทมหนึ่งคือเป็นอืมอ่า นี่คือสิ่งที่จะเชื่อมมันได้ โอ้โคตรเท่เลย ผลิตขึ้นมาเองเลยนะโอ้ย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  โอ้ฤดูนี้ จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เฮ้ยโอ้ย เขเสียงก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยซ่อมไหนเบรกมืออยู่ไหนเบรกซ่อมอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ซ่อมเลย โอเคอันนี้ซ่อมโอ้ยอุ้ยอุ้ยรถจะพังแล้ว โอ้ย โอเคแล้ว รถฉัน เออรถฉันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพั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 ง อ้าวโอเคตุนโทรมาอย่างนั้นเลย โอ้ไปหนึ่งขอดับเครื่องก่อน โอ้ยดับสิ ดับสิเฮ้ย เฮ้ยดับสิ เฮ้ยไอเครื่องนี้มันใช้มานานแล้วพังแล้วมั้ง เฮ้ย ไหน มีอะไรอุ๊ย อุ๊ย ยาก เอามีอะไรไอตุนฮะมีอะไรโทรมาทำไมฉันทำงานอยู่นะ เออเดี๋ยวเอาไปโชว์ที่บ้านโอเค อ่ะอะไรอ่ะเกิดเหตุอะไรอีกปะ โอ้ เหรอ เหรออ๋อ โอ้ย โอ้ยยังไม่ว่างแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปซ่อมให้ กำลังสร้างหุ่นยนต์อยู่เนี่ยหุ่นยนต์ช่วยซ่อมเข้าใจไหม เออแค่นี้แหละ บาย เฮ้ยอย่ามากวนเวลาสร้างอีกล่ะ สร้างอยู่โอเคไหม เฮ้ยไปแล้ว มาต่อกันเลยเจ้าหุ่นยนต์เป็นไงจอนอยู่ไหมเนี่ย โอเคอยู่ใช่ไหมพอดีว่ารถฉันพังอ่ะ มาซ่อมให้หน่อยได้ไหมได้ไหมเออใช่รถพัง รถพัง เนี่ยเนี่ย รถมันพังเลย มาซ่อมให้หน่อยได้ไหมฮะ เฮ้ย จอนอย่าทิ้งกันแบบนี้ดิ สร้างหุ่นสร้างหุ่นอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยเนี่ยรถเนี่ยมันมีราคาแพงมากรถจิ๊บฉันจะเอาขับเล่นซะหน่อย มันพังอ่ะ โอ้ยอะไรวะ ซ่อมให้แค่นี้ซ่อมให้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ซ่อมเองซะแล้วคิดว่าเก่าเหรอ แต่สักทีความประทับใจที่สุด หุ่นจักรกล โอ้ยเรื่อยบ้าพอละเออเสียแล้วมั้ง ดัดแปลงแล้วก็ได้ โอ้ย ตั้งระบบอีกสักหน่อยตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ก็แกะออกมา โอเคโอเคโอเคนี่ปิดเลยโอเค เราจะตั้งชื่อ เราจะตั้งชื่อแกว่าเอิมอะไรดี อืม เออไซบอร์กแล้วกัน ไซบอร์กฟรีแมนแล้วกัน เออมันจะเป็นอิสระแล้วโอ้ เดี๋ยวนี่เจ้าสร้างรถให้ข้าหน่อยได้ไหม รับทราบ โอ้ my god นี่มันรถถังอย่างนั้นเหรอ ตัวนี้สร้างได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ขึ้นนั่งได้ด้วย โอ้ฉันขอขึ้นนั่งด้วยคนได้ไหม
ขึ้นได้ครับ
โอเค อุ๊ย โอเค ขึ้นมา งั้นทอยขอไม่นั่งแล้วกันนะขออยู่ตรงนี้แหละ โอเค โอ้ เราไปซ่อมรถให้เจ้าตุนกันเถอะเขาโทรรอนานแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยกว่าจะเสร็จ ปาดเหงื่อเริ่มราบเลย เฮ้ย โทษที อุ้ย เปิดตดอะโทษทีนะ เอ ไอ โอ้โห มันรอดมาได้ไงวะเนี่ย อุ้ย มันไม่รอดแล้วมั้ง เหลือแต่กระดูกขนาดนั้นน่ะ